Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากันใน Roblox หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณ 3 อาทิตย์ได้นะครับ ถามว่าผมหายไปไหน ผมเพิ่งจะกลับมานะครับไปทำธุระมานั่นแหละ แล้วผมก็กลับมาเจอไอ้เกม Tokyo Ghoul เกมหนึ่งนะครับซึ่ง ไอเกมเนี่ยมันก็ดูกังๆนะ แต่ว่าผมชอบนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกม Roblox มันเคยมี ไอเกม Tokyo Ghoul แนวนี้ไงท่านผู้ชมมีใครเคยเล่นไหมไอ Tokyo Ghoul Buddy Knight อ่ะที่มันมีไอสามพี่น้องช่วยกันสร้างนะครับนั่นแหละก็น่าจะมีคนรู้จักนะครับซึ่งพอไอเกมนี้เปิดเนี่ย มันก็ทำให้บรรยากาศเก่าๆมันกลับมานะผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูผมเข้ามาเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่ยังไม่ได้ทำคลิปเนี่ยเพราะว่ากำลังหาข้อมูลอยู่ จะได้รู้ลึกรู้จริงนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนเล่นของฝั่งกูลแล้วก็ฝั่ง CCG ไปเลยนะครับในคลิปเดียวเนี่ยแหละแล้วผมก็จะพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมก็จะอธิบายระบบแบบคร่าวๆที่ท่านผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่า มันไม่มีบอกไงนั่นก็คือฝั่ง CCG เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสุ่มเอา Half Human ได้นะครับหรือว่าครึ่งคนเนี่ยครึ่งคนนะครับ น่าจะครึ่งคนครึ่งกูลแหละผมก็ไม่รู้มันใช่ครึ่งกูลหรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่นะครับซึ่งของกูลก็มีเหมือนกันนะแต่ของกูลเนี่ย จะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันเรียกว่า One Eye นั่นแหละหรือว่าตาเดียวนั่นแหละซึ่งแม่งไม่ได้เรียกว่า Half Human ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงแต่ก็ช่างแม่งนะครับ ก็วิธีการสุ่มเอา Half Human ของ CCG เนี่ยก็ง่ายๆนะครับตอนท่านผู้ชมเข้าเกมมาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้ไหม เลือกไปตรงสล็อตตัวเองนะครับซึ่งไอ้สล็อตนี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้ไหมครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยจะเป็น Natural Half Human หรือว่าไอ้ที่ผมบอกอะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มี Half Human เนี่ยมันจะมีให้กดสุ่มแถวๆนี้นะครับแล้วก็ไอ้ Half Human กับ One Eye เนี่ยมันก็ยังมีแยกออกมาอีกนะครับซึ่ง เห็นไหมอันนี้จะเป็น Half Human นะของ CCG อันนี้เป็น One Eye ของกูล ซึ่ง มันจะเรียกต่างกันทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าช่างมันเถอะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับของ game pass เนี่ยมันจะเขียนว่า artificial นะครับหรือว่า การผ่าตัดนั่นแหละหรือว่า มันไม่ใช่แบบไม่มาแต่กำเนิดนะครับถ้าเกิดซื้อแบบ game pass เนี่ยอย่างที่เห็นของ game pass เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเป็น One Eye หรือว่า Half Human เนี่ยเวลตันของคนปกติเนี่ยจะเป็นแค่850นะแต่ถ้าเกิดมีไอ game pass เนี่ย จะเวลตันเพิ่มไปเป็น500แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเป็น Natural ได้สุ่มได้จากในเกมที่ไม่ใช่ game pass เนี่ย เวลตันจะเป็น 930 นะครับ หวังว่าจะไม่งงกันนะไอ้สองอันนี้เนี่ยมันคนละอันกันนะครับ อันนี้จะเป็นของ CCG อันนี้จะเป็นของกูล แต่ก็เวลตันก็เพิ่มเท่ากันนะไปสองอันนี้ แต่ buff เนี่ยจะต่างกัน One Eye เนี่ยจะทำให้ regen เลือดเร็วขึ้นนะครับ ส่วน Half Human เนี่ย จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เลือด max เยอะกว่า CCG ธรรมดานะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ One Eye กับ Half Human แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปมันมี 2 แบบนะครับ มันมีแบบสุ่มได้ในเกมก็คือ Natural หรือว่าแบบ Game Pass Artificial นั่นแหละ ของแบบสุ่มในเกมมันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดวงดีเนี่ย เกมมันก็แจกโค้ดอยู่ก็ใส่โค้ดแล้วก็เอามาสุ่มได้นะครับ หรือว่าจะซื้อ spin ในเกมก็ได้แล้วแต่ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของ One Eye แล้วก็ Half Human แล้วนะครับ หวังว่าจะไม่มีใครงง ก็เผื่อใครไม่รู้เนี่ย สามารถเปลี่ยนสีคาโกเนะหรือว่าควินเก้ได้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะ ลืมบอกไปนะครับของกูลวิธีการสุ่มเอา One Eye ก็ สุ่มคาโกเนะนะครับ มันจะมีโอกาสได้ One Eye ถ้ามันได้ One Eye มันก็จะขึ้นบอกตรงใต้คาโกเนะนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดสล็อตที่ท่านผู้ชมเล่นมันได้ One Eye มาแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็สามารถสุ่มคาโกเนะเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ One Eye มันไม่หาย ถ้าได้มารอบหนึ่งแล้วคือมันอยู่ถาวรไปเลยอะประมาณนั้นนะครับมาต่อกันที่วิธีเล่นนะ ผมจะเริ่มจากของ CCG ก่อนเลยก็แล้วกัน ซึ่ง CCG เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ตอนนี้ผมว่า CCG มันน่าจะโหดกว่ากูนอยู่นะ เพราะว่า กูนมันยังไม่มีคาคุจานะครับ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเขาทำเสร็จแล้วนะเฮ้ยเขาแค่ยังไม่ได้ add เข้ามานะครับผมก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารออะไรอยู่ อาจจะกำลังปรับ หรือว่าทำ skill อยู่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ CCG ท่านผู้ชมเริ่มมาเนี่ย เราสามารถกดตัว E ได้นะ กดตัว E ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ กดครั้งที่2เนี่ยมันจะเอาอาวุธออกมา แล้วก็ เห็นแลบตรงนี้ไหมท่านผู้ชมเนี่ย สามารถ craft อาวุธได้นะครับ เห็นไหมมันจะมีให้ craft อาวุธกับอาราตะ ถามว่าอาราตะมันคืออะไร มันก็คือชุดเกราะนี้นะครับ ที่กดใช้แล้วเนี่ย เลือดมันก็จะลด แต่ว่า มันก็จะมี buff ของมันนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู เนี่ยอย่างที่เห็น อาราตะอันแรกเนี่ย buff damage กับเพิ่มเลือด 5% นะครับ เรียกว่าเพิ่มเลือดได้เปล่าวะ ก็น่าจะเพิ่มเลือดนะครับ ก็อย่างที่เห็นอาราตาเนี่ย มันก็จะค่อนข้างมีหลายอันนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าอันที่ท่านผู้ชมควรใช้จริงๆเนี่ย จะเป็น2อันสุดท้ายนะครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นโจ๊กเกอร์เนี่ย มันจะบวก damage เยอะกว่าอันสุดท้าย แล้วมันก็ใช้ของต่างกันแค่นิดเดียวนะ บวกกับเวลเนี่ยต่างกันนิดเดียว แต่ว่า มันจะบวกเกราะน้อยกว่าเห็นไหม อันนี้เนี่ยบวกเกราะเยอะกว่านิดนึงนะครับ ผมคิดว่าโจ๊กเกอร์น่าจะดีกว่าแหละถึงมันจะเวลน้อยกว่าก็ตามเพราะมันบวก damage เยอะกว่าบวกเกราะแค่ 30% นะครับอันนี้ 40% เนี่ยไม่ต่างกันมากแต่ผมสนใจ damage มากกว่าไงแล้วส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็นควินเก้นะครับอ่านถูกเปล่าวะ ก็น่าใช่นะครับอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรต่างกัน เห็นไหม ก็ นั่นแหละแค่ต้องหาของ craft แล้วก็มีเวลแล้วก็มีเงิน แล้วก็กด craft แค่นั้นเลยนะครับเนี่ย แค่นี้แหละ วิธีการ craft นะครับแล้วถ้าถามว่าจะดูของที่เอาไว้ craft เนี่ยดูยังไงนะครับ กดตัว M แล้วก็กดที่ Inventory นะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่แหละอันนี้จะเป็นของนะครับวิธีการฟาร์มของดีๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นการตีบอสนะแต่ว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังเวลน้อยอยู่เนี่ย ก็ยังไม่น่าตีบอสได้หรอกครับไม่ต้องหวังเลเวลแรกๆเนี่ยอันดับแรกก็ฟาร์มเวลไปก่อนละกันนะทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีการเล่นของ CCG ทั้งหมด ในตอนนี้แล้วนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นของกูลก็แล้วกันก็เดี๋ยวผมจะแปะแผนที่เอาไว้ให้นะครับซึ่ง ไอแผนที่อันนี้เนี่ยมีคนอื่นเขาทำเอาไว้นะผมไม่ได้เป็นคนทำนะใครอยากดูแผนที่เนี่ยก็สามารถดูจากแผนที่อันนี้ได้นะครับเอาล่ะตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงร้านอันเทคุแล้วนะครับก็ ไอตรงนี้มันก็เป็นหนึ่งในจุดเกิดของกูลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตรงนี้แหละนะครับท่านผู้ชมเนี่ย จะเกิดมาตรงนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกเป็นกูลเนี่ย ก็กูลก็ไม่มีอะไรมากนะครับเริ่มมาเนี่ย สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็ มีอยู่แค่อย่างเดียวเลยมั้งซื้อหน้ากากนะครับส่วน quest เริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อันนี้เป็น quest เริ่มต้นของทั้งกูลทั้ง CCG เลยนะครับแล้วก็กูลเนี่ยจะสามารถใส่หน้ากากได้แต่ผมใส่ให้ดูไม่ได้นะผมไม่ได้เป็นกูลมันไม่ให้ซื้อก็เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปหาร้านหน้ากากกันละกันร้านหน้ากากเนี่ยจะอยู่ทางนี้นะครับ กูลมันก็มีแค่นี้แหละแค่นี้จริงๆนะครับมีให้ซื้อหน้ากากแล้วก็สามารถกินอาหารได้หรือก็คือท่านผู้ชมสามารถฆ่า NPC ตัวอื่นแล้วก็กดกิน กินศพมันนะครับนั่นแหละทำได้แค่นั้นแหละกูล นี่นะครับร้านหน้ากาก ไอคนนี้เขามาซื้อหน้ากากนะครับ อย่างที่เห็นผมกดซื้อแล้วมันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันไม่ให้ซื้อต้องเป็นกูลเท่านั้นนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการเล่นทั้งหมดของกูลแล้วนะครับมันไม่เหมือน CCG อ่ะ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเก็บของ craft อะไรทั้งนั้นเลยนะครับวิธีการสุ่มคากุเนะเนี่ยก็ใช้ spin ล้วนๆเลย craft ไม่ได้ ที่ผมบอกไปตอนแรกๆนะครับ สุ่มคากุเนะก็มีโอกาสได้วันไอนะครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละเมื่อกี้ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นของทั้งสองฝั่งแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็ผมก็จะมาบอกจุดฟาร์มตั้งแต่เวล1ยันเวลตันให้นะทุกคน ก็เวล1เนี่ยก็ตรงนี้แหละอันนี้เนี่ยจะเป็น quest เริ่มต้นของเวล1เลยนะครับอย่างได้เห็น ไหม quest มันก็จะให้มาฆ่าไอ้ ghoul ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ เนี่ยง่ายๆเลยนะไอ้พวกเนี้ย ผมแนะนำว่าตอนเล่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดบล็อกกดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่บล็อกเนี่ย มันก็จะต้องลงเลือดเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมบล็อกเนี่ย มันก็จะไม่ต้องลงเลือดเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ควรลงแหละ เพราะถ้าเกิดไม่ลงเนี่ยอาจจะโดน player คนอื่นมาตบเอาได้นะครับก็อันนี้ก็เป็น quest เริ่มต้น แล้วก็มาที่ quest ที่2กันเลยนะ quest ที่2เนี่ย จะเป็น quest เวล50ซึ่งจริงๆเกมนี้เนี่ยมันก็มี ผมจำได้ว่าถ้าเกิดเวลถึงมันจะบอกนะว่าต้องไปทำ quest ที่ไหน แต่เผื่อมีใครไม่รู้เนี่ยผมก็เลยจะมาบอกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่2นะครับ medium ghoul ตรงนี้นะครับรับจากตรงนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาฆ่าพวกตรงนี้นะครับ เห็นไหม พวกนี้แหละไปที่ quest ต่อไปกันเลยนะ quest ต่อไปเนี่ยจะเป็น high rank ghoul ซึ่ง มันก็ไม่น่าอยู่ไกลกันนะถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อนั่นไงเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ ใช่เปล่าวะใช่ใช่ ผมแค่วิ่งมาผิดทางเฉย ที่รับ quest มันอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น แล้วกูจะวิ่งวนทำไมวะเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็น high rank นะครับ high rank ghoul ซึ่งรับ quest จากไอ้นี่แล้วก็ เดินเข้าไปข้างในนั้นได้เลยนะครับ ก็ต่อไปเนี่ย จะเป็น quest เวล180นะครับ quest ของอาโอกิริ หรือว่าให้เราเนี่ยไปฆ่า คนในแก๊งอาโอกิริทีนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะมี3 quest เหมือนกัน อารมณ์เหมือนตรงเมื่อกี้เลยนะครับจะมีอาโอกิริ low rank medium rank แล้วก็อาโอกิริ high rank นะครับ ไอ้พวกอาโอกิริเนี่ยก็จะอยู่ในตึกนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด low rank เนี่ย จะใช้เวล180มันคืออาโอกิริ low rank แล้วก็ ข้างบนเนี่ยจะเป็น300นะครับ medium เนี่ย ผมจำไม่ผิด medium มันเวล300ใช่เปล่าวะนี่นะมันก็มีเวลบอกอยู่เนี่ยว่า อาโอกิริ medium ใช้เวล400นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มัน high rank เนี่ยว่ะ อ๋อ high rank 400แล้วอันนี้ medium rank 300นะครับ แสดงว่าอันนี้ก็180จริงๆใช่ไหม low rank ใช่นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยก็เป็นทั้งหมดของไอ้ตึกนี้นะครับตึกนี้เนี่ย ท่านผู้ชมสามารถฟาร์มได้ถึงเวล400ก็ฟาร์มตึกนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเวล400แล้วมันก็สามารถรับ high rank ได้ ก็ฟาร์มให้ถึงเวล500นะครับพอหมดจากตึกนี้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีบอกแล้วนะว่าให้ไปฟาร์มไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเวล500แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเดินออกมานอกตึกนะครับเห็นไหมเห็นในท่อตรงนั้นไหมครับ เราเนี่ยสามารถเดินลงท่อนี้ไปได้นะครับทุกคน แล้วพอลงมาแล้วเนี่ยให้เราหันหาทางที่มันดูสั้นที่สุดอ่ะก็คือทางนี้นะแล้วก็ ไปทางขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะแค่นั้นแหละแค่นี้ก็ถึงแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นทางตรงแล้วตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะสามารถมารับ quest ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่า เพราะตอนผมมาถึงเวล500เนี่ย มันสามารถรับ quest high rank ได้เลย ตรงนี้มันเวล500มันก็รับ quest high rank ได้แล้วนะครับ quest ก็อยู่ข้างล่างอ่ะ ไอฝั่งนี้จะเป็น ไว้สูตรธรรมดาส่วนฝั่งนู้นน่ะ จะเป็น high rank นะครับก็ อันนี้เนี่ยก็เป็น quest รองสุดท้ายแล้ว ก็มาที่ quest ต่อไปกันเลยนะ quest สุดท้ายเนี่ย ไอตรงนี้เนี่ยต้องเวล700นะครับ มันก็เป็น quest ที่ผมทำอยู่แหละ แต่ว่าเวลผมมันจะตันแล้วไงผมก็เลยไม่ได้ทำ quest แล้ว ผมไปไล่ตีบอสเก็บของดีกว่านะครับจะเอาไป craft อาวุธนั่นแหละ ผมก็ยัง craft อาวุธไม่ครบเลยนะครับ แต่อันที่ผมใช้อยู่อันนี้เนี่ยมันก็เอาไว้ตีบอสแหละ มันก็ค่อนข้างแรงนะอาวุธนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้มันน่าจะโดน nerf นะมันก็แรงเกินอะตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับทุกคนไอเกมนี้เนี่ยมันเก็บเวลง่ายนะครับถึงมันจะดูเวลตัน900 850อะไรประมาณนี้ แต่มันเก็บง่ายนะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเองแล้วผมไม่ได้ฟาร์มทั้งวันด้วยจะ max แล้วนะตอนนี้800กว่าๆแล้วก็ไอเกมนี้มันก็เก็บเวลกันแค่ช่วงแรกๆนะครับหลังๆก็ท่านผู้ชมก็สามารถไปหากรุ๊ปเข้า ไป roleplay อะไรก็แล้วแต่ของท่านผู้ชมเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมก็อยู่ใน CCG แหละมันก็มีการคุยกันอยู่นะครับ ประมาณนั้นแหละคลิปนี้ก็น่าจะลงไปเท่านี้นะทุกคน ใครอยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับไอเกมนี้เนี่ยผมเล่นเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับเผื่อมีใครอยากเล่นไงวันนี้ผมเห็นคนไทยเข้ามาเยอะอยู่นะแล้วก็ เห็นบอกว่าไม่รู้วิธีการเล่นกันนะผมก็เลยมาทำคลิปสอนซะเลย ก็ถ้าเกิดผมพูดไม่รู้เรื่องอะไรไปบ้างนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกลับมาแล้วบางคนอาจจะงงทำไมผมไม่ค่อยตอบเม้นต์ใครเลยนะครับช่วงที่ผ่านมา3 อาทิตย์เนี่ย เพราะว่าผมไม่อยู่นะครับแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่วันหลังครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจากไปเท่านี้ สวัสดีครับ